เท่านี้นะ
เบิ่งทีละกล้วย มันมักแบบนี้ นี่มองให้มันกินน้ำบ่ได้ คิดบวกด้วยค่ะนะคิดบวก คิดบวก สวัสดีจ้าครูน้อย101จ้ามื้อนี้ตอนแลงๆเฮาก็สิเฮ็ดกับข้าวได้ไก่มาตา101จ้า เอื้อยเพิ่นเอาแบ่งให้ก็เลยสิมาหาเครื่องค่ะหาเครื่องก็คือสิหา ชิงไข่ตะไคร้เฮานี่ล่ะบักอีตูหอมสดนี่ล่ะจ้าไปใส่ ไปเบิ่งกันเลยจ้าอยู่โพ้นไกลๆพุ่นจ้า ข้าวก็กำลังงามจ้าข้าวมะลิ105จ้ะ เดี๋ยวจังมาเอานี่เขา แต่มองนี่ละที่มาถ้าได้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปครูน้อยนะ นี่ละมองนี่ละเฮามาไต่ กิโลหรือว่าจิ้งหรีดนี่ละจ้านี่ละบริเวณแถวนี่ละจ้าที่ครูน้อยมา ไต่ กิโล คลิป แรกๆนะจ้า เดี๋ยวนี้กะว่านเขากะกำลังงามจ้า เกิดเสมอแห้งจ้ะน้ำก็พอดี ก็หว่านปุ๋ยจ้า คนก็กำลังตัดหญ้า ตัดหญ้าให้งัวจ้ะ ตัดหญ้าแล้วก็ตัดเขานำ น้ำพอดีเนาะหน้าเพิ่นมันเสมอ ผักก็หลายอย่างจ้ะ มีบัก ถั่ว ฝักยาว ผักซี่จีน บักเขือเทศบักเขือเครือ
สวัสดีครับ
แม่ว่าดีจ้ะ คะน้า ข้าวโพด แตงข้าง หรือแตงร้านนี่แหละค่ะมันขึ้นข้าง อันนี้ก็สิเป็นอัน โหระพา อันนั้นก็สิเป็นผักอีตู ใส่เฟี้ยงคุ้มหญ้ามันจังบ่เกิดจ้า อันนี้ก็เป็นผักชีลาว ผักชีลาวอันนี้เป็น ผักอีตู ก็จะปลูกประมาณนี้แหละจ้า แล้วสิไปเก็บอันนั้นก่อน มาเก็บผักอีตูไปใส่ต้มไก่ ทางนี้สิปลูกหยังล่ะแม่เนี่ย
ยังบ่นั่นว่าอยู่ว่าสิปลูกบักทั่วดิน
ปลูกบักทั่วดินบ่
โอ้เหลืออยู่ข้างสองข้าง
อันนี้ก็บักเขือบักเขือปลอดสารจ้ะ นี่เข้ามาเก็บผักอีตูจ้ะ หรือใบแมงลักนี่ หรือใบแมงลักนี่แหละจ้า
คุณได้พักกี่ตู้ทางมัน หมดนี้มันยัง
เก็บไปใส่ต้มไก่จ้า ต้มไก่บ้านจ้า ใส่ใบขามอ่อน แกงเล่าวๆนี่แหละจ้า แซ่บตัว มีแตงจริงแตงไทยจ้า
บ่ได้ยินดอก
แตงจริงหรือแตงไทยจ้า แม่นอีหลอกคืออีปุกนี่แม่
ขมุก
ขมุกกินหัวมันบ่
แม่น
ขมุกจ้า เขาเอิ้นขมุกบ่ <laughs> ขมุกกินหัวมันเอาไปเฮ็ดจังไดแน่กิน
ขมุกขมุกกินหัวมัน ต้มต้มต้มกิน
โอ้ต้มกินได้จ้าบ่ได้แกงเนาะบ่แม่นอีหลอกเนาะ
แล้วแต่เฮาสิแล้วแต่เฮาสิแกงก็ได้
บ่
ไม่ต้มก็ได้
มันสิเป็นคือมันอยู่ป่าคือเผือกคือหยังนี่แหละจ้า
มันมีหัวใหญ่ๆ
หัวใหญ่ๆหัวเดียวเนาะ
แม่น
บ่แม่นอีปุกได้จ้าอีมกบ่ คุณมก ได้แล้วก็สิเอาสิงไข่กัน
เอามีดปาดบ่เสียมสับเอาบ่นั่นมันเจ้าหยา เออปาดเนี่ยมันอีกพูดยังหลายอยู่ในภาคอีโหระพาก็ยังหลาย ตัดเอาบ่ได้ตัดยาวดอก
บักอีหยังเนี่ย ข้างบักหยัง
ทางบักบวบ
โอ้
สิปลูกอันนึงก็ ปลูกบักอัน บักหยังน้อลืมชื่อบักผักกาด ค่ะ
ผักสาดจังได๋
ผักกาดกินหยอดมันตุ่มหน่วยมันก่อน
อืม
เดี๋ยว ที่ปลูกใส่ต้องปลูก
โอ้ย เอาได้ นี่หอมเปรย์จ้ะ ว่าได้ใส่แล้วเนาะหอมเปรย์เนาะ หอมเปรย์ใส่จ้ะ เว้ยนั่นนี่นาสิมาเอาอยู่หม่องนี่ก็ไปดึงจนว่า
เอาเมียแล้วก็ว่าอยู่ทางผีทางผีปานใดก็บ่ทางผีนั่น
มันคลาย
ผู้เดียวเราตัดให้อยู่เสาทุน
น้ำบ่อน้ำ นี่บักบวบจ้า บักบวบกินยอดก็ได้กินหน่วยมันก็ได้จ้ะบักบวบเหลี่ยมหรือบักบวบบ่เหลี่ยมแม่
ข้างบักบัว
บักบวบเหลี่ยมเฮาค่ะผัดใส่ไข่ก็แซ่บจ้ะ นี่หอมแบง หอมแบง
หอมแดงก็หอมแดง
หอมแดงจ้ะ หน้าฝนมันก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะมันบ่คือหน้าหนาวหน้าหนาวมันสิงาม สดชื่น อันนี้ผักชีลาวจ้ะ เบี้ยบักฮุ่งก็กำลังงามจ้ะ คุณหอมปี เป็นผักชีจีน หมกบกมันโลนเห็นมั้ยน่ะเอาว่าบักบก <laughs> เอาหนูไปใส่ต้มไก่กันนะผักชีลาวนะ นี่แหละผักชีลาวมันมักสิเป็นจังสี่แหละเนาะแม่เฉพาะมันแพงหนานี่
แม่นอยู่มันมน
มันสิบ่มักอากาศชื้นมันสิมักหนาหนาว กันผู้ใดปลูกได้ช่วงนี้ก็ได้ขายดีมันเป็นราคาจ้ะ อันไหนที่ปลูกยากมันจะเป็นราคาแหละจ้ะ
ได้ยังน่ะ
ผัก เขาบอกให้เก็บ ผักอีตูกับหัวละพา
เอาไปขายบ่ อ๋อ
เอาไปส่งแม่ค่ะ แม่ค่ะต้องการออเดอร์ <laughs> เขาสั่ง นี่จะเป็นบ่อน้ำแห้งน้ำย่ามหนาแรงก็ออกหมดปีหมดศาสตร์จ้ะเอาไว้ถ้า หดต้นใหม่จ้ะ มื้อนี้เดี๋ยวเอาไปตอนกิ้งก็ได้เนี่ยเอาพันงามมา
สิได้ยัง
พันธุ์ธรรมชาติ
พันฉีนกพันนี้หยังเฮา
เอามาเสียบกิ่งได้อยู่เดะ
เนาะ จะเผาเมื่อ อยู่จะก่อนนี่ผลไม้บักบกจ้า บักบกเข้านี่จ้าพากิน หรือว่าอีหยังก็เหือแม่ภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง
ล้นหลายครับ
บ่ฮู้แล้วก็พากินนั่นแหละเนาะพากินในมันเนาะ
ก็มาบก
บักบก
เฮ็ดให้มันตกลงน้ำได้ไหม
บักจะบกนี่มันเน่า นี่ล่ะ
หลายคักแน่มัน
เวลาดำน้ำขันเฮาได้ดำสมัยตะกี้เนาะ
พูเต็มเลยนะ
มันสิน้ำดำๆจังซี่ล่ะจ้าบักบก
ตอนนี้ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะโลกะ บ่บกโลน
บักบกโลนตะกาได้ มองโพดนี่เฮาก็จะปลูกบักฮุงจ้ะ บักฮุงก็มีหลายพันธุ์ถ้าเบิ่งเอาว่ามันสิเป็นพันธุ์ไหน ฮอลแลนด์หรือซูเปอร์
พันอีหยังเนาะ
แขกนวล ฮอลแลนด์
มาฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ที่ใบยาวๆ
บ่แมนบ่แมน
บ่แขกนวล
แขกนวลกับบ่แขกดำ
แขกดำดำเนิน
แขกดำ ดำเนินสะดวก
แขก อีหยังกะขอให้มันตะเป็นนะจ้ะแต่ว่ามันสิมักดินโพ่นนะจ้ะ
พูดแน่พูดวางอยู่ พูดทั้งพูดมันวางอยู่วะ
ได้สิงไข่แล้ว ผักอีตูแล้วเฮาสิใส่คาอยู่บ่
คือพาอยู่เฮือนก็มี เขาขุดไว้มี
นี่อยู่บ่
นี่ในตู้
นี่ที่พักเศร้าหรือว่าที่เก็บอุปกรณ์เฮาจ้ะ ถ้าอย่าเฮาฮ้อนแดดเฮาเฮ็ดเวียกไปเมื่อยๆจังซี่เฮาสิ เข้าไปในบ้านบ่ไหวดอกมานอน
นอนเตียงนอน
พักฟื้นอยู่หม้องนี้ก่อนจังไปต่อดมยาดมก่อนจังไปต่อ <laughs> อันนี้ว่าเป็นต้นบักหว่าบ่แม่
บอกว่า
นี่
สีชมพูว่าไง
เออต้นบักหว่าใหญ่อยู่อย่าเอาอีกบ่
ว่าไงสีชมพู
เออเอาอีกบ่
ก็ยัง
บักหว่าไหม พอยกรเราสั่งมานี่หม่องปลูกบ่ <laughs> เออแล้วว่าได้เพิ่นอยู่เจ้าเป็นบ้าบ่จะไปหาสั่งต้นบักหว่ามา
โอ้ยสิไปเอาให้หยังล่ะมันขายบ่ได้ เขาบ่ซื้อบักว่านั่น
บักหว่าบักหวดคาจังซี่เนาะเด็กหน่อยมันบ่กินจ่อย
ผักหอมเปรย์
ไป เอาเขาเมื่อแม่ว่าเขาเมื่อไงบ่
ที่ปลูกอันนี้อยู่
บ่ ทางคุณเฮาเบิ่งยัง ไปเบิ่งปลากล้วยอีกไปบ่
มาทีละมาเบิ่งปลากล้วย
ได้กล้วยอันนั้นไปนะแม่กล้วยเวลาสุกแล้วมันบ่เป็นกล้วยน้ำว้าแหม มันเป็นกล้วยเขียวๆเฮาห่อข้าวต้มแหมเขาเอิ้นกล้วยหยัง
กล้วยตีบ
เออได้กล้วยตีบไปนำกำลังบอกว่าใส่พ่อใหญ่นี่เราซื้ออันตัดมาบ่มบ่ได้บอกเรา
แล้วปลูกข้างปี
นี่เฮาก็บริบาลมันแดดว่าหันมันแดดร้อนเฮาก็ต้องใส่อันนี้จ้ะ
ผักชีลาวกับอัน ผักขึ้นฉ่าย
เออมันจะปลูกยากแน่มันบ่มักชื้น
โอ้ผักชีหอมกับผักขึ้นฉ่ายนั่นปนกันน่ะ
ปนกัน
วาดปนกันเลย
จ้ะ อันนี้กล้วยก็กำลังงามจ้ะ เป็นดินโพ่นจ้ะนี่ ดินโพ่น เพิ่นมักดินโพ่นเพราะว่าดินโพ่นนี่มันสิ อุ้มน้ำ
เอ้ย เอารถ
ระบายน้ำ
เอามาเอากับตามือ
อุ้มน้ำได้ดีกว่าถ้าปลูกดินทรายมันจะบ่ค่อยงาม กะเพราก็มีจ้ะ กะเพรากับบักแตงโม
แตงไทย
แตงไทยหรือว่าแตงจริงค่ะ
กะเพราหอมนี่นะ
นี่บักพริกจ้ะบักพริก ปลูกบางนี้เอามาไหน
<laughs>
มันค่ะ มันปลูกเหลือปลูกก็ขายจ้ะทางนี้ก็เป็นอันกระชายว่ะแม่
เหลือกินก็ขาย
เหลือกินก็ขาย
เหลือปลูกก็ขาย
บ่เหลือกินก็ขาย อันนี้บักอันนี้อีหยังก็หือผักกาด
ผักกระจอด
ผักกระจ้อนกินดอกมันใส่หนึ่งปลามันจ้ะ
ผักกระจอน
กำลังแต่ออกแค่สีใหญ่ได้
ขมิ้นบ่แม่นั่น
ขมิ้นหัวผึ่ง
ขมิ้นเหลืองจ้ะเวลาเฮาแต่สมัยตะกี้เฮาบ่มีแป้งมีหยังนั่น
เขาขึ้นเหล่านะ
มันคันคายพ่อแม่ก็ เอาขมิ้นนี่ละมาฝนฝนฝนเนาะ ถ้าให้เศร้า ภูมิปัญญาท้องถิ่นเฮาจ้ะ อันนี้ก็กระชาย
กระชายกับอันนั้นก็ขมิ้นที่กันเลยนะ
ฮะ
อืมขมิ้น
นี่กระชายตัวผี
บ่
ตัวนั้นก็เผือกในตีน
อันนี้ก็ต้นเขาจ้ะ ว่าเป็นหญ้าเลยค่ะ ต้นเขา
ต้นหญ้าต้นเขา
<laughs> ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง
ทาเนี่ยท่านั้นทาเนี่ย
อันนี้บักฮุ่งฮะต้นเก่าจ้ะมันบ่ตายมันทน ทนแห้งจ้ะทน แดดทนฝนอยู่มาได้
น้ำเกลือถั่วมันยังบ่ตาย
ต้นไหนมันอยู่ได้คันต้นไหนมันบ่ทนมันบ่แก่แดดมันบ่หนาด้านนี่ตายแล้วเด้อจ้า ต้นนี้มันทนแห้ง ว่าหันกะฮ้อนแห้งโลกร้อนเนาะ มันทนได้ มีแต่หมองเฮาไต่กิโลละจ้าปีหน้าก็สิไต่คือเก่าละจ้ากิโล หรือว่านางดำจ้า หรือว่าจิ้งหรีดจ้าไป มานี่เฮาไปต้มไก่กันเลย จ้า คลิปนี้กะเอาไว้ซ้ำนี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า กดติดตามในเด้อจ้า ครูน้อย101จ้า บายบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ที่สำคัญอย่าขามโฆษณาเด้อจ้า